พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีเกียรติรัตน์คงพิธีกรภาคสนามจิตอาสา
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกวีระชัยสุริโยครับพิธีกรภาคสนามจิตอาสาครับ จิตอาสาพาเที่ยวชมวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่ง มาเที่ยวชมตลาดนัดนะครับผมซึ่งที่นี่เรียกว่าตลาดนัดอะไรครับหมอเดมครับ
ครับก็ตอนนี้เราอยู่กับตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัตินะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดเก่าแก่นะครับ ที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับ ที่มีทั้งกำลังพลนะครับกำลังพลของเราและรวมไปถึงชุมชนหน้าค่ายหรือรอบค่ายเรานะครับมาขายของกันนะครับ เพื่อหารายได้เสริมทางครอบครัว แล้วก็รวมไปถึงของในส่วนของที่เป็นชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรามาขายของเพื่อหารายได้เสริมนั่นเองครับ
ครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับมีการแบ่งโซนนะครับเป็นโซนต่างๆนะครับผมแยกอย่างชัดเจนนะครับก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมนะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่นี่นะครับสินค้าเป็นราคาแบบราคาถูกนะครับผมก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนนะครับผม เกษตรกรด้วยนะครับผมมีการแบ่งโซนต่างๆนะครับทั้งโซนต้นไม้นะครับของกินของใช้นะครับหรือจะเป็นผักพื้นบ้านสินค้าพื้นบ้านนะครับแล้วก็มีโซนของเก่าด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมเนาะไปเที่ยวชมตามจุดต่างๆนะครับ
ครับก็สำหรับค่ายจิรประวัติเรานะครับ ก็เป็นขนาดตลาดที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับ โดยการดูแลของเราเนี่ยก็คือเป็นข้าราชการทหารนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ครับผมที่นี่นะครับเปิดตั้งแต่ตี 5เลยนะครับผมตี 5ถึงประมาณเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงนะครับผมทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าใครอยากจะเลือกซื้อสินค้าราคาถูกนะครับ อยากจะอุดหนุนชาวบ้านนะครับแล้วก็ พี่น้องทหารนะครับผมก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่ตี 5ถึงช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับ
ครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะพาไปเดินชมตลาดรอบค่ายกันนะครับเดี๋ยวไปเชิญกัน
ได้ครับเดี๋ยวจะพา
ครับ
คุณผู้ชมไปเที่ยวชมตามจุดต่างๆกันนะครับ ครับผมโซนแรกก็จะเป็นในส่วนของโซนอาหารสดนะครับของสดนะครับที่นี่มีเยอะเลยนะครับหมวดครับ ทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับทั้งไก่ทั้งปลาเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับไปเที่ยวชมนะครับตามร้านค้าต่างๆนะตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวครับผม ขายดีเลยร้านนี้ท่านใดสนใจที่อยากจะ ทานเนื้อวัวนะครับผมที่ตลาดนัดหน้าค่ายมีจำหน่ายนะครับเนื้อสดนะครับต้มแซ่บก็มีนะครับ ต้มแซ่บใครอยากจะเอาไปทำต้มแซ่บต่อนะครับใครที่ทานเนื้อนะครับสามารถที่จะมาอุดหนุนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านหมูนะครับผมร้านหมู สินค้าราคาย่อมเยานะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ มีครบเลยนะครับผม สวัสดีครับแม่ค้าแมลงทอด
ชื่อร้านเนี่ยกำลังพลแน่นอนครับชื่อร้าน
ครับผม
หมวดอะไรนะครับอันนี้
ขายดีไหมครับ ขายได้เรื่อยๆเนาะ อาหารสำเร็จก็มีนะครับผม นี่ครับ
อะไรนะครับ
ลาบครับผมมีลาบมีแหนมครับ ห่อหมกก็มีนะครับ เป็นคนเหนือเหรอครับ ก็ผักนะครับผมผักพื้นบ้านก็มีนะครับ ขิงข่าตะไคร้นะครับ กำใหญ่ๆเลยนะครับ กำละ5 บาทครับผม สินค้าราคาถูกมากนะครับที่หน้าค่าย สดมากเลยนะครับครับผมถัดมาก็จะเป็นโซนกับข้าวนะครับผมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาเที่ยวชมนะครับว่าแต่ละร้านนะครับจะมีอะไรที่น่ากินบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมแต่ละร้านกันเลยนะครับ ครับผมอันนี้ร้านบะหมี่ครับบะหมี่แห้งเหรอครับพี่ ถุงใหญ่ๆเลยนะครับชุดละ30 บาทเองนะครับ น่ากินมากเลยทอดหัวปลีนะครับ ขนมจีนก็มีนะครับขนมจีนน้ำยาสำเร็จเลยนะครับ มีทั้งน้ำยากะทิน้ำยาป่านะครับผมขายเป็นชุดนะครับใครสนใจก็มาอุดหนุน ที่หน้าค่ายได้นะครับ
ขายเป็นแยกเป็นชิ้นด้วยนะครับเป็นถุงนะครับเผื่อใครที่สนใจอยาก
พร้อมทานเลยนะครับ
ใครที่สนใจอยากจะ
ชิ้นเท่าไหร่ครับพี่ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละ20 บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ
สตรอเบอรี่ก็มีขายเป็นโลนะขายเป็นกล่องนะครับไอ้สตรอเบอรี่พันธุ์อะไรพอ
80ค่ะ พันพระราชทาน
อ๋อพันพระราชทานด้วยนะครับ
พันพระราชทาน 80 สดๆเลยนะครับน่าทานมากเลยนะครับ ถุงละ100 บาทนะครับ
ครับมีน้ำพริก
คนเยอะมากเลยนะครับช่วงเช้าๆเนาะช่วงเช้าๆประมาณ8 โมง 9 โมงเนี่ยคนจะแน่นมากเลยนะครับเนี่ยครับผมมีน้ำพริกด้วยนะครับผม
โหน่าทานนะครับ
น้ำพริกมีครบเลยนะครับมีหลากหลายมาก ใครที่ชอบทานน้ำพริกนะครับขายราคาถูกด้วยนะครับ10 บาทนะครับถุงละ10 บาทนะครับน้ำพริก อันนี้เป็นแกงถุงนะครับ เยอะเลยนะครับขายดี ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย8 โมง 9 โมงเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ขายดีมากเลยนะครับ กระเพาะปลา
เป็น ร้านขายอะไรครับ อ๋อกระเพาะปลา
กระเพาะปลาถุงละ50 บาทนะครับผมใครสนใจก็ กระเพาะปลาแท้เนาะ ครับ ครับขายดีไหมครับ มีร้านก๋วยจั๊บนะครับ อาหารดองครับผมทะเลดองใครที่ชื่นชอบนะครับผม
ถูกแล้ว
ของดองนะครับราคาถูกนะครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับ ชุดละ20 บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจมาที่ตลาดนัดหน้าค่ายได้ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับพี่ ชุดละ20 บาทเองนะครับมะขามดองนะครับกล่องละ 35บาท
ครับมะขามแช่อิ่มครับผม
ครับแช่อิ่มเนาะ
เก็บโคโบรี่ชิมได้นะครับชิมได้ครับผมเอาชิมโชว์นะครับผมอร่อย
ครับ ครับ
ได้ครับเดี๋ยว
ให้พ่อค้าชิม
ครับชิมหน่อยชิมหน่อย
มาเดิมชิมก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมลองชิมดูเลยครับขอเป็น
ชิมให้หน่อยชิมให้หน่อย
ลองเป็นชิ้นเล็กนะครับ
ครับรับรองอร่อยเป็นสินค้าโอท็อปจากจังหวัดชัยภูมิ
อร่อยไหมครับเนี่ย
รสชาติดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขายดีไหมครับ ครับผมมาอุดหนุนได้นะครับผมเป็นครอบครัวกำลังพลนะครับผม เครื่องดื่มนะครับ ครับ โอเลี้ยงแก้วใหญ่ๆนะครับผม
ฝากเขาติดตามฝากเขาติดตาม
ครับผม เนี่ยนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับโอ้
ร้านเจ๊หน่อยกาแฟโบราณนะครับผมใครอยากชิมก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ นะครับผม
แขกประจำปะใช่ไหม
เบอร์เกอร์มีไส้หลากหลายเลยนะครับมีกุ้ง ไก่เนื้อแล้วก็ปลานะครับผมใครที่ชอบทานนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นปลาทูแช่น้ำปลานะครับปลาทูมันนะครับ ของหากินยากเลยนะครับแต่ว่าที่หน้าค่ายเรามีจำหน่ายนะครับ ตัวละ35 บาทตัวใหญ่ๆเลยนะครับขายชุดเท่าไหร่ครับชุดละ70 บาทเนาะมี65อ๋อมีตามขนาดไซส์เลยนะครับ65 70นะครับอันนี้ถือเป็น signature ของหน้าค่ายเลยนะครับผม ร้านเก่งปลาทูมันหน้าค่ายนะครับ อร่อยมากเลยร้านนี้ จากจะมีของกินของใช้แล้วนะครับมีเสื้อผ้าด้วยนะครับผมเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับหมดเดิมครับ
ครับ
เสื้อผ้าผู้หญิงนะครับผมราคาเริ่มต้นแค่ตัวละ20 บาทนะครับ มีทั้งมือหนึ่งและก็มือสองนะครับ ราคาไม่เกิน100 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน เสื้อผ้ากางเกงนะครับรองเท้านะครับถุงเท้ามีครบหมดเลยนะครับ ตลาดนัดหน้าค่ายถือว่าเป็นสินค้าที่มีครบมีหลากหลายนะครับ บางคนก็มาเดินผ่อนคลายได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่สินค้าเยอะนะครับดูไปเพลินๆนะครับผม ร้านนี้เป็นเสื้อผ้า ผู้ใหญ่นะครับผม ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมผ้าไทยนะครับ ราคาถูกราคาย่อมเยานะครับใครอยากเลือกดูนะครับผมพาคุณพ่อคุณแม่นะครับพาคุณแม่มาเที่ยวชมได้นะครับมาก็จะเป็นรองเท้านะครับผม สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับราคาหลักร้อยนะครับใครสนใจรองเท้าวิ่งรองเท้าใส่นะครับ แก้วเท่าไหร่ครับ แก้วละ30 บาทนะครับผมใครสนใจก็มาได้ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ไหมครับพี่ ครับผมเป็นกำลังพลนะครับทหารนะครับมาจำหน่าย ครับตอนนี้เรามาถึงที่โซนสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้นไม้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับไปเที่ยวชมนะครับน้องสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ มีครบหมดเลยนะครับมีปลาก็มีครับ มีปลามีหอยนะครับเป็นเลี้ยงแบบสวยงามนะครับ อันนี้หอยอะไรหอยโข่งแท้นะครับหอยโข่งหอยนานะครับ ทุกวันนี้คนก็ นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามนะครับสามารถที่จะซื้อไปเลี้ยงในตู้ได้นะครับ ปลากัดนะครับปลากัดปลาหางนกยุงนะครับ น้องแมวนะครับอันนี้แมวพันธุ์อะไรนะครับ น่ารักมากเลยนะครับแมวมีกระต่ายนะครับ อันนี้หนูไม้นะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวชมได้นะครับ กระต่ายครับ น้องกระต่ายกับหนูนะครับที่นี่สามารถมาป้อนอาหารได้นะครับ ใครที่ตามหานะครับมาดูได้นะครับที่หน้าค่ายสัตว์เลี้ยงเยอะเลยนะครับใครที่เหงาๆอยากได้สัตว์เลี้ยงไปเป็นเลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับ อุปกรณ์เนาะ
ซื้ออุปกรณ์นะครับมีซื้อ
ครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับมีอุปกรณ์มีอาหารนะครับครบเลยที่นี่สวัสดีครับอันนี้น้องหมาพันธุ์อะไรครับน่ารักมากเลย ปอม อ๋อวัยกำลังน่ารักเลยนะครับ อันนี้ปอม
อันนั้นปลอมค่ะ
<laughs> น่ารักมากเลยครับ
สนใจก็มาดูได้ค่ะ มีเขามีเพจด้วยนะคะ
นะ เพจชื่อเพจอะไรครับ
ค่ะชื่อเพจ3322ว่าหมาปอมฟาร์มค่ะ
อ๋อ อาหารก็มีนะครับนอกจากจะมีสัตว์เลี้ยงแล้วมีอาหารด้วยมีอุปกรณ์การเลี้ยงด้วยนะครับครบครันเลยทีเดียวที่นี่นะครับ ปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ปลากัดนะครับ ปลากัดปลาหางนกยูงนะครับปลาสวยงามเยอะเลยนะครับ นกอันนี้พูดได้ไหมครับ
พูดได้แต่ว่าต้องเลี้ยงนก
ต้องฝึกใช่ไหมครับ
ต้องเอาแบบ
อันนี้ลูกป้อนใช่ไหมครับ
กับนกไปเยอะแล้ว อันนี้คือ
พันธุ์อะไรครับแม่
กันตัวเล็กนั่นเป็น
ซัน
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะอยู่โซนของเก่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างร้านนี้นะครับ ก็จะมีเป็น จักรยานมือสองนะครับ ก็ใครสนใจสำหรับน้องๆนะครับ ที่ยังตัวเล็กๆนะครับ ก็ซื้อจักรยานมือสองมาลองหัดขับกันก่อนได้อันนี้ครับก็จะเป็นร้านโซนที่เป็นเกี่ยวกับของเครื่องใช้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นตัวของ ตัวชาร์จของโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ รวมไปถึง ตัวมือถือด้วยนะครับเผื่อเป็นอะไหล่นะครับ ในการที่จะมา ลองใช้ดูนะครับ โอ้ร้านนี้นะครับร้านนี้ก็มีเป็นตัวธนบัตรเก่าด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง มีเหรียญเก่าด้วย ด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของที่เป็นเครื่อง ปั๊มน้ำนะครับ เครื่องปั๊มน้ำด้วยนะครับ เผื่อมีคนหาอะไรนะครับ แล้วก็เอามาลองใช้กับที่บ้านนะครับรวมไปถึงแก้วนะครับ เอาไว้ตกแต่งนะครับ แก้วต่างๆ ขวดโหลนะครับ ขวด เหล้านะครับ แบบเก่านะครับ เอาไปตกแต่งบ้านได้นะครับ ด้านซ้ายมือ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของ ที่เป็นอะไหล่ต่างๆนะครับ ที่เป็นของเก่านะครับ ก็เผื่อไว้ตกแต่งบ้านในโซนแบบ เก่าๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าสะพายต่างๆนะครับ กระเป๋าสะพายกระเป๋าเดินทางมือสองนะครับเผื่อใครที่แบบว่าอยาก ซื้อให้ลูกๆ หรือว่าซื้อให้ตัวเองนะครับเผื่อเอาไว้ใช้แบบมีคนชอบเปลี่ยนกระเป๋าในทุกๆวันนะครับเผื่อมาซื้อได้ อันนี้นะครับก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับ ของ พ่อบ้านนะครับพ่อบ้านนะครับ อุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ช่างการช่างนะครับ ก็มีทั้งประแจนะครับ มีตัวคีมหนีบนะครับ โอ้อันนี้มีตัวที่เป็นเหมือนสว่านด้วยนะครับ สว่านมีแล้วก็มีตัวเป็นสว่านไฟฟ้านะครับ ก็มีรวมไปถึง นะครับ อะไหล่ต่างๆด้วยนะครับ ลองมาดูกันได้นะครับมือสองเผื่อหาอะไหล่ในการใช้ ที่บ้านนะครับ อุปกรณ์ รถนะครับ เกี่ยวกับรถนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ ก็จะมีเป็นท่อไอเสียนะครับ เอาไว้เผื่อเป็นอะไหล่ด้วยนะครับ มีตัว กระจกมองข้างนะครับ ก็รวมไปถึง เครื่องน้ำมันต่างๆด้วยนะเผื่อมีคนอยากไปทำร้าน เบียร์ร้านเครื่องดื่มนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็น อะไหล่เหมือนกันนะครับ เป็นร้านมือสองนะครับ ขายอะไหล่จะจำพวกที่เป็นล้อของรถเข็นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทองเหลือง ทองนะสีเหลืองทองนะครับทองเหลืองเอาไว้ตกแต่งบ้านด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกปิ่นโตพวก เอาไว้ สะสม สะสมได้ อันนี้ ในโซนของ ที่ทำงานนะครับ ที่ทำงานออฟฟิศนะครับ ก็มีเก้าอี้มือสองด้วยนะครับ เป็นเก้าอี้ออฟฟิศนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับเผื่อมันยังใช้ดีนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในโซนพระเครื่องนะครับ จะเรียกว่าเป็นจุดของยอดฮิตของตลาดหน้าค่ายเลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่ามีร้านไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ มีหลายร้านเลยนะครับ จะเป็นของในส่วนของกำลังพลเรานะครับ ก็มีการ มาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับพี่มา หารายได้เสริมใช่ไหมครับหารายได้เสริมกำลังพลนะครับ
ก็พอได้นะฮะถ้าอย่างเสาขายเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันกะไม่ได้บางครั้งก็3-4 พัน
ครับ
นะครับ บางครั้งก็เสาร์อาทิตย์ก็เป็นหมื่นก็มี
ครับ
แต่ขั้นต่ำอะประมาณ 1,500 นี่ได้แน่นอน
พัน
หลักพัน
หลักพันต่อวัน
หลักพันต่อวันนะได้อยู่แล้วนะ
เสาร์อาทิตย์มีตั้งแต่ราคาหลักสิบใช่ไหมครับพี่
อันนี้คือหลักแสน
หลักร้อยอุ้ยหลักแสนเลย
อันนี้หลักแสนเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำมีแค่19 เหรียญ นะทั่วประเทศหลักแสน
อันนี้ของรุ่นไหนครับของ
เป็นรุ่นเลื่อนสอง
เรื่องสอง
หน้า เป็นหลวงพ่อทวดหลังเป็นหลวงพ่อพัด
อ๋อของหลวงปู่พัดใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ชุดยอดนิยม
อืม
เรื่องสมณศักดิ์
อืม
เป็นพระยอดนิยมเลยเป็นพระหลัก
ขายมานานยังครับพี่
ก็เริ่มขายตั้งแต่นู้นเดิมเลยขายอยู่หลังห้องน้ำเก่า ก็ประมาณ17 ปีละ
17 ปีโอ้โห
เริ่มเล่นมาเล่นมา 17 ปีละ
17 ปีเลยนะครับ ก็เกือบ20 ปีแล้วนะครับ อีก3 ปีเท่านั้นเอง
ครับเนื้อเงินลงยา
นะครับ
ชุดเลื่อนนะครับชุดเลื่อน เมื่อก่อนเนี่ยซื้อแค่ 2,500 เดี๋ยวนี้ก็ 6-7 พันละ
โอ้ดีไปเฉียด 5,000เลยนะครับ
ไปไกลละ
ประมาณ 2-3 เท่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ก็ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ของเรานะครับ ก็มีร้านของกำลังพลนะครับ ของทหารช่างด้วย
เสาร์อาทิตย์ตรงนี้เลยครับ
ครับเสาร์อาทิตย์นะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เป็นพระเครื่องใน รูปแบบไหนครับ อันนี้
เด็ดนะ
บอกไม่ถูกเนี่ยมันเยอะหลายแบบ
ไล่เบี้ยเลยใช่ไหมพี่ เพราะว่า ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ นะครับ หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ก็เรามาเดินดูกันได้นะครับ ลองเดินมาดูกันได้ เพราะมันมีหลายร้านมากมีเหรียญ นะครับ มีเป็นพระพุทธรูปเป็นตะกรุดนะครับ ก็เยอะมากนะครับ ที่ตั้งขายพานี่ก็ถ้ารวมๆมูลค่ารวมๆเลยนะครับ ดูแล้วนี่มีราคา10 ล้านนะครับ20 ล้านมีแน่นอนนะครับ ถ้ารวมในทุกๆร้านเลยนะครับ มีมูลค่ามากๆนะครับ ก็ใครที่สนใจที่จะเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับ ก็โซนนี้เราก็แนะนำนะครับ ก็ เผื่อใครสนใจก็มาได้นะครับเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของหวยนะครับ ก็จะเป็นโซนเผื่อคนที่มาเสี่ยงดวงนะครับ ก็มาลองเสี่ยงดวงได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ที่แห่งหนึ่งนะครับที่มีค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ มีทุกเลขมีเลขดังนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถามในแต่ละร้านนะครับ ว่าเลขดังตรงนี้เป็นเลขอะไรด้วยนะครับพี่ขออนุญาตสอบถามครับ ตอนนี้เลขดัง คิดว่าเป็นเลขไหนครับในงวดนี้
เก้า
เลข 9
ค่ะ
เก้ามาแน่
เก้ามาแน่
9 มาแน่
เก้ามาแน่
โอ้โห
เนี่ยถ่ายแม่ค้าเลยค่ะ
ครับก็มาแนะนำครับเผื่อมามีคนสนใจมานะครับ มาช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
วันนี้9 9ค่ะ
9มาแน่นะครับ ครับผมก็เลข9ดังนะครับ เลข9ดังนะครับ ตอนนี้มีหลายร้านเลยครับ เลขท้าย2ตัวนะครับ มีตั้งแต่01อะผมเห็น01ยาวเลยครับ02นะครับจนถึงเลข99เลยนะครับ ก็คือ เยอะเลยนะครับ ก็มาเลือกกันได้นะครับ100ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเลข9ดัง ดังจริงไหมครับดังแน่นอนนะครับ
ค่ะงวดนี้ดังค่ะ
พัก2งวดเลยไหมครับ นี่ในเดือนมกรานี้ โอ้โห
เพราะว่ามันเป็นปีใหม่ด้วย
อ๋อปีใหม่
ปีใหม่เขาต้อนรับปีใหม่ก็เลยเอาเลข9เป็น
เขาบอกว่าเลข9ดัง ลองดูตรงนี้ครับ
หมดแล้ว
หายหมดเลยนะครับ ไม่มีเลข9แล้วตั้งแต่88ไปครับ
ค่ะเพราะว่าลูกค้าพวกนั้น
อ๋อค่อนข้างที่จะเหมือนเหมาเลยใช่ไหมครับ เหมือนเหมามาซื้อเลย โอเคครับ ก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ครับสวัสดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับก็โซนนี้ก็เผื่อใครมาเสี่ยงดวงนะครับ ก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับ ก็งวดนี้เลข9มาแน่นอนครับ
ในส่วนของโซนต้นไม้นะครับผมใครที่อยากจะได้ต้นไม้ไปประดับบ้านหรือว่าไปเลี้ยงสวยงามนะครับ ไม้ประดับสวยงามก็มีนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นร้านกล้วยไม้นะครับผม มีหลากหลายเลยนะครับ ไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับบ้านไม้มงคลต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นต้นผลไม้นะครับ ที่นี่มีจำหน่ายเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายร้านด้วยนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นแหล่งที่จำหน่ายต้นไม้ที่เยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครสวรรค์เลยก็ว่าได้นะครับ ต้นไม้พันไม้ไม้ประดับบ้านนะครับ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับ ผมใครอยากได้ไปแต่งสวนนะครับ มาเลือกดูได้นะครับ ผม มีหลากหลายแล้วก็มีเยอะมากเลยนะครับ ผักสวนครัวเนาะ ครับ มีครบหมดเลยนะครับ ผมแมงลักกะเพรานะครับ มะละกอพริกนะครับ ใครสนใจอยากจะได้ไปปลูกนะครับ หลังบ้านทานได้นะครับ มาเลือกดูได้นะครับ ผมที่ โซนต้นไม้นะครับ
น้ำพุนะครับแต่งบ้าน
นอกจากจะมีต้นไม้ให้ชมแล้วนะครับ แม่ค้ามีลูกมาให้ชมด้วยฮะ ลูกอะไรนะครับพี่
เอบิว
เอบิวมันคือลูกตรงไหนครับ
เป็นผลไม้
เป็น ผลไม้ต่างประเทศเหรอครับ
ต่างประเทศแต่ปลูกในบ้านเราได้ ถ้าดูแล้วสดชื่น
อ๋อ นี่เหรอครับ
ใช่
อันนี้ก็นำเข้าใช่ไหมครับหรือว่าปลูก
อันนี้ปลูกในบ้านเรา แช่เย็นๆนี่จะอร่อยมากเป็นเยลลี่
อ๋อ
ขอให้
อันนี้คือต้นไหนครับ
นี่เขาทิ้งหน่อย
เหมือนมะม่วงครับเหมือนมะม่วงสุก
อืม มันคือมะม่วงสุก นะครับรสชาติมะม่วงสุกเลย แต่อร่อยครับอร่อยนะครับ ก็เป็น
มีกลิ่นเฉพาะเนาะ ต้นผลไม้แปลกๆนะครับ หรือว่าผลไม้หายากนะครับ ที่หลายๆคนตามหานะครับ มาเที่ยวชมที่นี่ได้เลยนะครับ มีถามพ่อค้าแม่ค้านะครับ ถ้าไม่มีนี่มีครับ ที่อื่นไม่มีที่นี่มีนะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ มีครบทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ผลไม้แปลกๆ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะครับ ผมต้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เนี่ยช้อนเงินช้อนทองนะครับ ต้นออมเงินนะครับ เยอะเลยนะครับ ผมสำหรับใครที่อยากจะได้ไม้มงคลไปประดับบ้านนะครับ หรือว่าวางแบบน่ารักน่ารักที่โต๊ะทำงานนะครับ ผมมาเลือกดูได้นะครับ ที่ตลาดนัดหน้าค่ายไม้น้ำก็มีนะครับ บัวนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่สวย พันธุ์นอก ขายยังไงครับ
150 บาทจ้า
อ๋อ นอกจากต้นไม้แล้วนะครับ ก็มีอุปกรณ์การปลูกด้วยนะครับ มีดินนะครับ มีดินมีปุ๋ยนะครับ ผมขุยมะพร้าวมีหมดเลยนะครับ ผมใครสนใจอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ในการปลูกเพาะปลูกต้นไม้นะครับ สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้นะครับ ที่นี่มีครบครันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็พาเดินเที่ยวชมนะครับ แทบทุกจุดแล้วนะครับ ของตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัตินะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ผมทั้งทุกท่านที่ติดตามรับชมทางเพจนะครับ ผมหรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมนครสวรรค์ก็ที่นี่เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ตี 5นะครับ จนถึงประมาณเที่ยงนะครับ มีสินค้าหลากหลายเลยนะครับ ผมอยากได้ต้นไม้อยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับ ต้นไม้พันไม้สัตว์เลี้ยงแล้วก็อาหารสดนะครับ ของสดหรือว่าจะเป็นสินค้ามือสองนะครับ ที่นี่ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ ผมใครก็อยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญชวนเนาะนะครับ สินค้าหลากหลายมากๆเลยนะครับ
ครับก็สำหรับนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครอยากไป เที่ยวในส่วนไหนนะครับ ก็สามารถ inbox นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ได้ทางเพจ Facebook ของเรานะครับ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้เลยนะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ